พระนางช่องวันเลิกกัน 3 คู่ มีโอกาสจะได้เล่นละครเรื่องเดียวกันอีกหรือไม่ พระนางช่องวันเลิกกัน 3 คู่ มีโอกาสจะได้เล่นละครเรื่องเดียวกันอีกหรือไม่ กระแสคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงตอนนี้ บอกเลยว่าฮือฮาและไม่เคยหายไปจากวงการบันเทิง อย่างช่องวันก็มีพระเอกนางเอกชื่อดังที่เลื่อนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงถึง 3 คู่ คู่ของกัน นภัทรและนางเอกสาวสวยมารีเบรินเนอร์ จากละครลูกกรุง ที่คบหาดูใจกัน สาดความหวานออกสื่อ แต่แล้วความรักก็ต้องจบลงต่างฝ่ายต่าง unfollow ไปตามระเบียบ คู่ที่ 2 เบส รักวนี และตงตงกฤษกร กู้ภัยหัวใจสู้ กระแสละครมาแรงจนแฟนคลับเชียร์ให้มีละครต่อเนื่องเรื่องที่ 2 แต่ความฝันก็ต้องสลายเพราะคู่นี้เลิกกันปุ๊บ ฝ่ายหญิงก็ประกาศเลยว่าไม่สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ คู่สุดท้ายแผลสดอย่างวิววรรณรสและเจดเจดพิพัฒน์ร่วมงานในละครทะเลริษยา ผ่านไป 4 ปีก็ไม่มีละครคู่นี้ออกมาให้เห็น และทั้งคู่ก็ปิดฉากรัก 4 ปีไปแล้ว ก่อนหน้านี้เจดวิวต่างพากัน unfollow Instagram กันรัวๆ